الحمد لله الحمد لله.
ท่านผู้ชมครับในช่วงของท่องไปบนผืนน้ำในวันนี้เราจะยังคงอยู่กับคุณบุคอรีบีดิลและ ผู้ซึ่งเคยได้รับสิ่งดีๆนะครับจากความเป็นพี่น้องกันซึ่งเป็นหลักการสำคัญหนึ่งในหลักการทั้งหมดของอิสลาม และถือเป็นสายเชือกเดียวกันที่เราจะต้องยึดมั่นในการเป็นพี่น้องกัน และในวันนี้คุณบุคอรีก็ได้รับสิ่งดีๆนี้ และเป็นประสบการณ์ชีวิตของเขาในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย ร้านหนองจอกอควาเรียม จำหน่ายอุปกรณ์ตกปลาทุกชนิด ใกล้สุเหร่าหะยีมีนา หนองจอก ศูนย์สอง เก้าแปดแปด สามศูนย์สี่เจ็ด
ท่านทุกคนมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ และท่านทุกคนต้องถูกสอบสวนจากหน้าที่นั้น เป็นถ้อยความคำสอนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มอบไว้ให้แก่ประชาชาติของท่าน แม้ประเด็นของคำกล่าวนี้ ดูจะเป็นเรื่องธรรมดา ที่ไม่ลึกล้ำอะไร แต่เรื่องธรรมดา ที่หะดีษนี้สื่อถึง ก็เป็นสิ่งที่มีความหมายต่อชีวิต การครบถ้วน หรือขาดพร่องของสิ่งนี้ อาจส่งผลให้ชีวิต ร้อนรุ่มหรือร่มเย็นได้เลยทีเดียว มนุษย์คนหนึ่งพึงต้องมีความรับผิดชอบต่อผู้คน และสังคมในหลายๆด้าน ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว สังคม การทำสิ่งเหล่านี้ให้ครบถ้วน ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การตั้งเจตนา และพยายามลงมือทำอย่างสุดความสามารถ ก็เป็นสิ่งที่มนุษย์ ผู้มีคุณธรรมพึงกระทำ
บางครั้ง ผมได้ซื้อไข่และไก่ที่ผมทำงาน มา มาถึงบ้าน แล้วผมได้แบ่ง ไก่นั้นเป็นสามส่วน อีกส่วนหนึ่งผมได้ไปให้กับมะผมอยู่ ฝั่งคลองฝั่งโน้น ตรงข้ามฝั่งคลองฝั่งโน้นและอีกส่วนหนึ่งผมก็ให้มะทางมะของแฟนเนี่ยอีกส่วนหนึ่งและส่วนที่เหลือเนี่ย เป็นสำหรับในครอบครัวของผม ผมได้แบ่งเท่าๆกันผมได้สอนให้ลูกของผม ได้แบ่งปัน ในครอบครัวของเราและพี่น้อง ใกล้เคียง
เมื่อมนุษย์คนหนึ่งปฏิบัติหน้าที่ทั้งต่อผู้เป็นเจ้า ต่อตนเองและสังคมได้อย่างครบถ้วนแล้ว ความดีงามที่กว้างขวางและมากมายก็จะบังเกิดขึ้น เป็นความเอื้อเฟื้อที่เผื่อแผ่ไปถึงทุกผู้ทุกคน ไม่จำกัดเชื้อชาติและศาสนา อันเป็นผลที่ได้รับจากการเอาใจใส่ต่อคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
ในขณะนั้นผมมีลูกสี่คน ก็หันมา <coughs> ทำงานรับจ้างทำช่างไม้ คือเล้าไก่ เล้าไก่นั้นน่ะไม่ใช่เล้าแค่สิบตัวยี่สิบตัว เล้าไก่เป็นเล้าหนึ่งประมาณห้าหกหมื่นตัวผมไม่ทำถึงเขาจะเป็นคนพุทธเราเป็นอิสลาม เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
และสำหรับมนุษย์ผู้ศรัทธานั้น หน้าที่และความรับผิดชอบของเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงต่อผู้คนและสังคมเท่านั้น แต่เขายังต้องมีปฏิสัมพันธ์และหน้าที่ความรับผิดชอบต่ออัลลอฮ์ผู้เป็นเจ้าด้วย และไม่ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบต่อผู้คนและสังคมของเขาจะมีมากมายแค่ไหน หน้าที่ของเขาต่อผู้เป็นเจ้าก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ไม่อาจจะละเลยได้
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
มาวันหนึ่ง ครูสอนศาสนาไม่มีก็ตั้งบัดนั้นเป็นต้นมาผมก็เลิกกิจการตรงนั้นมาเป็นเป็นครูสอนศาสนา กระทั่งทุกวันนี้ณวันนี้ณเวลานี้ผมอายุหกสิบไม่ไปทำงานที่ไหนแล้ว
الحمد لله الحمد لله الحمد لله
ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวไว้ว่า อัลลอฮ์ทรงแบ่งความเมตตาเป็นหนึ่งร้อยส่วน ทรงเก็บไว้ที่พระองค์ เก้าสิบเก้า และประทานมาในผืนแผ่นดินเพียงส่วนเดียว สรรพสิ่งทั้งหลาย มีความอาทรต่อกันด้วยเพราะส่วนเดียวนั้น แม่ม้าก็ต้องคอยยกเท้ามันขึ้น เพราะเกรงจะเหยียบลูก ความเอื้ออาทรที่เราพบเห็นอยู่รอบตัวเรานี้ แม้ดูจะเป็นสิ่งที่กว้างขวาง และก้าวข้ามผ่านทุกข้อจำกัดใดๆ แต่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งจากหนึ่งร้อยส่วนที่มีอยู่ณที่อัลลอฮ์ ซึ่งณที่พระองค์นั้นเป็นจุดเริ่มต้นของความกรุณาปราณีที่ไม่สิ้นสุด
อิสลามได้สอนให้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด แล้วอัลลอฮ์จะทรงเมตตาความดีให้แก่เรา